ฝนตกเลยนะคะ วันนี้สวัสดีในวันฝนตก พายุหมอกกันนะคะ วันนี้มาเจอพายุหมอก สวยงามมากเลย มองไม่เห็นอะไรเลยนะคะมีแต่หมอกนะคะเป็นพายุนะคะ หลังจากที่ฝนหยุดตก ดูมาดูพายุหมอกของอันดา อันดาอยู่กลางพายุหมอกกันนะคะ วันนี้ <coughs> หมอกสวยงามมากเลยนะคะ ฝนโปรยๆนิดนึง คันคันคัน คันใหญ่เลยอันดา ดู จะกินอะไรฮะจะเอาอะไร หมอกสวยงามมากเลยนะคะ หลังจากที่ฝนหยุด ยังไม่หยุดเท่าไหร่นะคะ โปรยๆอยู่นะคะ ตอนนี้ สวยงามมากเลยนะคะ ทางขึ้นพระใหญ่มีแต่หมอกเลยนะคะนู่นลูกขอกินอะไรกันใหญ่เลยอันดาเอ้ย
ไม่เลี้ยว ไม่เลี้ยวไปไหนละ
ขอกินแล้ว ขอกินอะไรเนาะครับไปดีอันดา
โอ้ยกูอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอเลย
ไม่ครับเลยหวัดดีกินแล้ว
อยู่ตรงนี้นะไปเจอ
ว่าเยอะอยู่ไป
ตรงนี้มาจากเกมไม่
มองมองไม่เห็นเลย แล้วเดินหัวแตกด้วยเกือบตกหัว
จุดตกหิวเลย
เกือบตก ไม่ใช่เกือบนะ
อืม ได้กินแล้วก็ไปได้ <laughs> ขอกินเสร็จอันดาก็ไปได้
ก็พูดพยายามวันนั้นมันติดแมทไปนิดนึง
ไม่จะเที่ยวนะ
มันทำไม่ถูกมันเสร็จได้ไง มันปวดมันแล้ว ทำไม่สวยเหมือนเขาเลย ไม่ได้เรียนมา
ไม่เรียนมาแล้วนะ
ไม่เรียนมา
ใจคำที่แก้ตัวขึ้นมาที
เราก็ไม่ได้เรียนมาจริง
หนีฝนเหรอ
ตาที่อะไรมาวัดอะไร
แม่ค้าใบตองก็มาวันนี้ <laughs> เจอ เจอฝนหนีเลยแม่ค้าใบตอง ครับกินด้วย พี่เมาะกินด้วย
เชือกของเขาสลิง
<laughs> ขอกินใหญ่เลยอันดา
เขาเลือกไปยัง โอ้เรื่องไม่ได้คุยกันเลย
พอแล้วไปกินหญ้าเลยพี่เมาะบอกเร็ว
เดี๋ยวผ่านได้นี่มีใครทั้งหมดเลย
อะไรนะ
สลิงของธรรมะเลย
กินทั้งวันเลยอันดา
จะบอกสาวลิงเลย
ไม่ถ้าถักไอ้เชือกยากขนาดนี้ถักสลิงมันจะยากขนาดไหน
ไม่มีแขกเราก็จะให้กินอย่างนี้นะคะ ทำไม
อ๋อ
ขอกินขอกิน
ไม่สลิงแบบนู้นเขาต้องใช้อุปกรณ์สูงอยู่แล้ว ใช่ไหม
มือนี่แหละ ถักมือเลย
นะตุ๊ไอไอช้างนี่ปัง
อะไรสิ
ขอกิน
มันล้านตายเลยเหรอ
ทางไหนอะ
ขอกินเลยนะคะ
ช้างให้ของนั่นอะ
นี่ไงหนึ่งอ้าว
ถามเจ้าของปลาหน่อยครับ
ไม่ไม่ไม่ผมเห็นออกก็ออก ยูทูบ อยู่
เขาบอกว่าไง
เพราะว่าช้างมันตายตะกรุด
ครับมาเร็วครับไปดีหน่อยครับไปดีหน่อยพอแล้ว
เอ้ยมันที่ไหนนั่น
พอ
เหมือนทั้งคู่ไป
ไอ้นั่นมันจำลังน้ำอ๋อ
อ๋อกินอีกแล้วเหรอขออีกแล้วเหรอ
อ๋อนั่น
ดู <laughs> ยืนท่า
สดๆไม่ใช่
ถ้ายืนขอกินนะหมั่นไส้มากอันดา
สดๆร้อนๆเหรอ
ดูดูดูมาดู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 ว่า
เฮ้ย เดี๋ยวได้กินรอแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ให้ เออแอดดีแอดดีก่อน <laughs> ได้กินแล้ว
ถ้าโดนโดนก็จะ
<laughs> กินทั้งวันเลยสวัสดีขอกินทั้งวันเลยนะคะเราไม่มีลูกค้าก็สวัสดีได้ทั้งวันเลยอันดาเรามาดูหมอกันดีกว่าอันดาเอ้ย เดี๋ยวได้กินไปกินหญ้าหน่อยเฮ้ย พี่ไม้น้องกินหน่อย
ของเก่าของเก่า
สองสาม
ใช่ใช่
ตัวนี้เลย
ตัวนี้แหละใช่ตัวนี้
ที่ไหน อุ้ยทางงามนี่
เออตัวนี้ตายได้
อู้ถามจริง
ไม่ไม่
นี่แหละทางงาม
ไม่อันนี้ สองสองปีที่แล้ว
นี่ไหน
โอ้ เดือนที่แล้ว
เอาละบอกปีที่แล้ว
เดินไปแล้วใช่อยู่เออเดินไปแล้วอยู่สุรินทร์ใช่ไหม
เอามา
ตังตังตังให้
กระบี่สวัสดี
มันก็ดีมานะ
อืม พอแล้วว่าเขาไม่ให้แล้วไปกินหญ้าก่อน แอคชั่นขอกินนะคะ ไม่ให้ก็น่าสงสารดูทำตาดูอะ
อืมแสดงถึงการ
ขอตลอดเลยอันดาของเรานี่ ดูพายุหมอกกันนะคะ วิวของเราจะสวยมากเลยหลังจากฝนตก
สี่ปีที่แล้ว
โอ้
อ๋อเนี่ยลงจากที่การก่อน
รอไปแล้ว
เดือนที่แล้ว
นึกว่าเขาสด
ผมไม่เห็นเรื่องเลยนะ
อ่ะให้กินหน่อยพี่หมอ
งั้นถามได้
ครับครับครับ
เบอร์ <laughs> ทำมันก็หิวมากเลยอันดาด้วย
แต่เขาแบบ
เป็นปีอ่ะ
เขาเขาไม่เปิดเผย ว่าคือ แต่เขา
อืม
คือเขาไม่เปิดเผยคือเขา ความจริง
ยืนขอกินในเท่ เท่มากก็อันดานี่แหละ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ทางช่องน้องอันดามันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ